จะทอดให้นะคะ
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ทอดไข่ให้
โอ้ไข่เป็นไงจ๊ะ
ดมดูนะ
อืม ไข่ดาวเหรอจ๊ะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
อ๋อนี่ไข่แดงน่ากินมาก สุกหรือยังครับ
ถูกแล้ว
ไหนลองกินให้ดูหน่อยชิมให้
อร่อย
เป็นปอแปะปอแปะด้วยเหรอ
ทอดให้หน่อย
อ๋อมีกระทะด้วยนะมีไข่ดาว
มีผง
ผงรสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อย
เป็นรสชาติยังไง อธิบายรสชาติได้ไหมคะ เปรี้ยวหวานมันเค็ม
เปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วไงคะ
อุ้ยมันมีตรงนี้ด้วย
ตรงไหนลูก
กินน้ำเย็นไหม กินน้ำเย็น
เขาทอดอยู่นะ ทอดอยู่
อ๋อ
บุ้ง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 
อ๋อว้าวดูทำหน้าโอ้ย อืม
เดี๋ยวมาไปร้านทองก่อน
เป็นยังไงจ๊ะ รสชาติเป็นยังไงจ๊ะ
อร่อย
น่าจะกินข้าวเก่ง
ยังไม่เสร็จอ่ะ
โอ้ยังทอดไม่สุกอีกเหรอคะ ว้าย อืม
รสชาติเปรี้ยวมาก
รสชาติเปรี้ยวมากเหรอครับ มีเสียงกรุบกรุบเลย โอ้กินแต่ปอแปะเหรอไม่กินไข่ดาวด้วยเหรอลูก
ทำไมยังทอดอยู่ไง
อ๋อเขาก็มีเสียงไงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ หนูก็ต้องรีบกินเลย
มีน้ำไหม
ไม่มีจ้ะ
ขออนุญาตค่ะ
เออ
ป้า ยังไม่เสร็จไง
เออ กินให้ดูหน่อยได้ไหม
เอา เราทอดก่อน
สุกแล้วมั้ง
ยังไม่ไหม้เหรอ
ใช่
ยังไม่ไหม้หรอก
ว่า
ป้าตัดให้หน่อย
ไหนเอาป๊าป๊าช่วยตัดเราจะกินแล้วเหรอหนูตัดเลยตัดแบ่งเลย
ตัดให้ ตัดเหมือนพิซซ่าเลยอ่ะ
โอ้ยเท่มาก โอ้เสียงทอดยังอยู่เลย